สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำของกินเล่นนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ กล้วยน้ำว้าห่อแล้วเอาไปทอดนะคะ เราจะราดด้วยซอส ช็อกโกแลต เป็นของหวานของว่างนะคะ เราก็จะมาห่อนี้เลยนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะห่อกับกล้วยน้ำว้า แผ่นปอเปี๊ยะห่อกล้วยน้ำว้า เราจะผ่าแค่ครึ่งลูกก่อนนะคะ ห่อแค่ครึ่งลูกครึ่งลูกก่อนห่อแบบนี้นะคะ ห่อแบบนี้แล้วก็พับไป ห่อไปแล้วก็พับด้านข้างนะคะ ทีนี้ก็เอาน้ำแตะนะคะน้ำ แตะ น้ำแตะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้โอเคแล้วจ้า มาห่อเลยห่อเลยห่อเลย นะ โอเค พับด้านข้างให้เข้ากัน แล้วก็เอาน้ำแตะแตะแตะ แล้วก็ม้วนไปนะคะก็จะได้แบบนี้โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะมาหั่นครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดแล้วมาหั่นครึ่งหนึ่ง หั่นครึ่งหนึ่งแล้วเอาไปทอด สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะทำกินง่ายๆจ้า กล้วยน้ำว้าหั่นครึ่งหนึ่ง ตามด้วยแผ่นปอเปี๊ยะ เป็นอาหารว่างหรือจะเป็นทำเป็นของหวานนะคะ ทำเป็นของหวานก็อร่อยนะคะ พับด้านข้าง ใช้น้ำแตะแตะแตะ โอเค ได้แล้วได้แล้ว แผ่นปอเปี๊ยะก็จะเอายากนิดหน่อยนะคะเพราะว่าสายตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มองไม่ค่อยจะเห็นจ้า พับด้านข้างให้เข้ากัน แตะด้วยน้ำ แตะด้วยน้ำนะคะ แล้วก็ม้วนไปแบบนี้ โอเค โอเคมากเลย ผ่าครึ่งหนึ่ง หั่นตามยาวนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ใจร้อนไม่ได้จ้า ต้องใจเย็นๆ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใจเย็นไว้ก่อนจ้า ใจร้อนมันจะไม่สำเร็จนะคะ เอาน้ำแตะเข้าไปห่อง่ายๆนะคะ โอเค ได้แล้วเนี่ย ห่อต่อไปอีกหนึ่งลูก ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยด้วย กล้วยก็ราคาถูกๆ แผ่นปอเปี๊ยะก็ถูกๆ สามารถทำได้แบบอร่อยๆเลยจ้า โอเค หนึ่งลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ <coughs> ผ่าครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าจากเมืองจีนนะคะ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าไทยนะคะ กล้วยน้ำว้าไทยแพงมากเลยจะไม่ไหวจ้ะ กล้วยน้ำว้านี่ซื้อมา 20 เหรียญนะคะ ครึ่งหวีแค่นั้นเอง 80 กว่าบาทแล้ว ครึ่งหวี 80 กว่าบาทแล้วครึ่งหวี โอเค แตะน้ำเข้าไป โอเค ได้ละ โอเค ชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเราห่อเสร็จเดี๋ยวเราต้องมาตัดด้วยนะคะ ห่อเสร็จแล้วต้องมาตัดด้วย แล้วก็จะใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปทอด ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อย โรยเข้าไปนิดหน่อย โอเคได้ละประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาตัดครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้ ตัดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะคลุกกับแป้งนิดนึง คลุกกับแป้งนิดนึงนะคะ ตัดแบบนี้ ตัดครึ่งหนึ่งเลย จากนั้นเรามาคลุกแป้ง แป้งข้าวโพดนี่แหละค่ะ คลุกกับแป้งนิดหน่อยนะคะ คลุกกับแป้งนิดหน่อยจ้าแล้วเอาไปทอด คลุกใส่แป้งนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคเตรียมทอดเลยจ้า นะคะ ง่ายๆจ้ะ เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ น้ำมันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ทอดปอเปี๊ยะนะคะ ใส่เข้าไป โอเค จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนนะ เดี๋ยวใส่เข้าไปเอาแผ่นในนี้ใส่เข้าไปนะคะ สูตรง่ายๆทำสูตรง่ายๆ มาจานน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปเลย โอเค น้ำมันร้อนแล้ว ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ลงไปทอด ง่ายๆนะคะ ทำให้ดูสูตรง่ายๆเลยจ้า ทอดจนกว่าจะได้ที่นะคะ สวยงามมากเลยจ้า เริ่มเหลืองแล้วนะคะ <coughs> สวยงามมากเลยจ้า <coughs> ทอดจนกว่าจะได้ที่จนกว่าจะเหลืองนะคะ เราจะทอดแค่รอบเดียวก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นกล้วยเราจะทอดรอบสองไม่ได้จ้า ทอดรอบเดียวก็ใช้ได้แล้วนะคะ พอเหลืองสุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยจ้า เป็นอาหารว่างง่ายๆนะคะ โอเค ได้แล้วจ้ะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาราดด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตราดเข้าไปนะคะ ราดเข้าไปเลยชอบขนาดไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะคะ ราดด้วยช็อกโกแลต ง่ายๆนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า อาหารว่างง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วิธีง่ายๆนะคะแล้วก็อร่อยด้วยจ้า กล้วยน้ำว้าก็ต้องเป็นกล้วยน้ำว้าแบบว่าสุกพอดีนะคะอย่าสุกงอมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ